สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนี้นะคะรู้เท่าทันเรื่องราวของสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บค่ะแน่นอนเราพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเราได้คุยกันไปแล้วนะคะถึงเรื่องของภาวะการมีบุตรยากอันนี้เป็นปัญหาครอบครัวของหลายๆครอบครัวเลยนะคะมีคนเครียดมากแบบว่าเอ๊ะจะมีลูกหรือยังทำยังไงยังไม่มีไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังไม่สำเร็จอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวครั้งนี้แล้วเราได้คุยแล้วว่าสาเหตุปัจจัยมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับคุณหมอกันต่อค่ะว่าพอเรามีอย่างนี้ละเจอปัญหาแบบนี้แล้วมาหาคุณหมอคุณหมอจะมีคำแนะนำแล้วก็วิธีการรักษาให้เราอย่างไรบ้างนะคะและวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับคุณหมอนะคะท่านเป็นอาจารย์แพทย์ค่ะประจำหน่วยชีววิทยาการเจริญพันธุ์ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์แพทย์หญิงชนกานต์ สืบถวิลกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้รบกวนอาจารย์อีกหนึ่งตอนนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ตอนที่แล้วคุยกับอาจารย์สนุกมากเลยค่ะแล้วก็ได้รู้เหมือนก็ใกล้ตัวด้วยเนาะเรื่องผู้หญิงแบบว่าเหมือนมันไม่ใช่ความเจ็บป่วยที่เราจะเป็นคนนั้นเป็นคนนี้ไม่เป็นแต่เหมือนเหมือนแบบอุ้ยมันใกล้ตัวอุ้ยเราประจำเดือนมาปกติไหมนะเอ๊ะเราก็ไม่ค่อยมาแสดงว่าเราอาจจะไข่ตกไม่สม่ำเสมออย่างที่อาจารย์ได้ให้ข้อมูลไปนะคะ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งแต่สรุปกันก็คือปัจจัยของการเกิดการมีภาวะมีบุตรยากเนี่ยก็เกิดขึ้นทางผู้ผู้หญิงแล้วก็ฝ่ายชายทั้งคู่เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาต้องมาหาคุณหมอทั้งคู่นะคะอ่ะแต่เกณฑ์คุณหมอทวนเกณฑ์นิดนึงค่ะที่ก่อนที่คุณผู้ชมจะพบว่าตัวเองมีปัญหาแล้วมาพบอาจารย์เนี่ยต้องมีเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ
หญิงแล้วก็ผู้ชาย มา ค่ะ ก็ อ่า ย้ำอีกครั้งนะคะ ก็กรณีที่แต่งงานกัน แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอ สม่ำเสมอคือ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
กรณีที่ฝ่ายหญิงอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี เราให้เวลาได้พยายามไปได้ หนึ่ง ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดฝ่ายหญิงเริ่มอายุมากขึ้นละ
ค่ะ
มากกว่า สามสิบห้า ปี เราอาจจะให้ระยะเวลาพยายามกันเองเนี่ยประมาณ หก เดือนนะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ฝ่ายหญิงอายุมากกว่านั้น
อืม
อย่างเช่นอายุ สี่สิบ ปี หรือว่าก่อนหน้านี้เราเคยทราบแล้วว่าเรามีความผิดปกติบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ตกเรื้อรัง หรือว่าอาจจะมีเนื้องอกมดลูก เนื้องอกรังไข่ หรือว่าฝ่ายชายอาจจะมีความผิดปกติในเรื่องของคุณภาพของน้ำอสุจิ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ต้องรอให้รีบเข้ามาปรึกษาแพทย์จะดีกว่าค่ะ
อ่านะคะเกณฑ์ตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มีเกณฑ์อย่างนี้หรือว่ามีความตั้งใจอยู่แล้วยังไม่ได้แต่งงานก็มาพบก่อนได้เหมือนกันนะคะทีนี้พอมาพบคุณหมอแน่นอนว่าอาจารย์ให้มาทั้งคู่เพราะสาเหตุเกิดได้เกิดจากทั้งสองคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้จะถามคุณหมอว่าส่วนใหญ่มาทั้งคู่ไหมคะอาจารย์
อ่า จริง ๆ เราก็จะพยายามให้มาทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างถ้าที่เป็นคลินิกมีบุตรยากของจุฬาเราก็จะให้มาทั้งคู่เลย อ่าบังคับเป็นแต่ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม บังคับให้มาทั้งคู่
แต่ว่าก็แนะนำว่าควรจะมาประเมินทั้งคู่เพราะว่า
ทั้งคู่
ถ้ามาคนใดคนหนึ่งแล้วเราก็ยังไม่ได้เหมือนตรวจอย่างประเมินอย่าง
ค่ะ
ครอบคลุมเนาะว่า เอ๊ะ มันเกิดจากฝ่ายไหนกันแน่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่รู้สาเหตุหลักอยู่ดีนะคะแต่เดาว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นฝ่ายที่มา
ใช่ ใช่ ค่ะ อา ใช
นัดคุณหมอ่ก่อนแบบว่าขอพบคุณหมอก่อนได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแฟนยังเขินอายอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ก่อนใช่ ใช่ ค่ะอืมใช่ค่ะ
อ่ะแสดงว่าก็เลยยังไงก็ตามถ้าเป็นไปได้จับมืออาจจะได้จบจบในนัดเดียว
ใช่ค่ะ
สามารถสามารถตรวจวินิจฉัยและจบในนัดเดียวได้เลยได้ไหมคะอาจารย์หรือว่าต้องมีอะไร
อ่า
หลายๆครั้ง
ค่ะ คือจริงๆ ขั้นตอนนะคะ ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราให้คนไข้เข้ามาตรวจประเมินเนี่ย
ค่ะ
อ่า เราก็จะมีทั้งในเรื่องของการซักประวัติ แล้วก็การตรวจร่างกายนะคะ ก็จะเป็นของทางฝั่งผู้หญิง แล้วก็ของทางฝั่งคุณผู้ชายนะคะแล้วก็อาจจะมีการตรวจประเมินทางห้องปฏิบัติการที่เราคิดว่าอาจจะ
ค่ะ
อ่า เกี่ยวข้องกับการตรวจประเมินรักษาภาวะมีบุตรยากนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง อ่า ผลเลือดหรือว่าผลที่เราตรวจห้องปฏิบัติการนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีเลยใน ในในเวลาที่เรามาพบแพทย์นั้นๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็อาจจะแล้วแต่มากกว่า อย่างที่จุฬาเนี่ยเราจะแนะนำว่าถ้าเกิดคู่สมรสคนไหนเข้ามานัด เราจะให้ไปตรวจประเมินเบื้องต้นก่อน
ค่ะ อ๋อ
ก็คือตรวจ อ่า ผลเลือดนู่นนี่นั่นไปก่อน
อา
รวมถึงตรวจในเรื่องของน้ำเชื้อ น้ำอสุจินะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นวิสิตถัดมาก็จะมาพบหมอ
อื
พอมาพบคุณหมอเนี่ยเราก็จะ
ม
อ่า ซักประวัติตรวจร่างกายโดยละเอียดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ร่วมกับเราก็จะเห็นละว่าเออเรามีความผิดปกติอะไรจากผลตรวจทางห้องปฏิบัติการบ้าง
ค่ะ
เราก็จะสามารถวางแผนหรือว่าดูแนวทางในเรื่องของการรักษาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
สาเหตุส่วนใหญ่ปัจจุบันที่อาจารย์พบพบเยอะที่สุดตอนนี้เกิดจากอะไรคะอาจารย์
อืม จริงๆก็ อ่า อย่างที่บอกว่าด้วยตามสถิติอะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า ฝ่ายหญิงก็อาจจะมากกว่านิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ
แต่ว่าฝ่ายชายเราก็พบมากขึ้นนะคะ
ืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ อ่า จำนวนน้ำเชื้อที่ลดลง หรือว่าตัววิ่งที่น้อยลง หรือว่ารูปร่างต่างๆที่ผิดปกติมากขึ้นของตัวอสุจินะคะ ส่วนของฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะมีหลากหลายปัจจัยเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มมากขึ้นที่เราคุยกันไปแล้วนะคะหรือว่าอาจจะมีเนื้องอกรังไข่
ค่ะ ค่ะ
ช็อกโกแลตซิสต์ หรือว่าอาจจะมีเนื้องอกมดลูกอะไรต่างๆ ก็ก็อาจจะ
ค่ะ
อ่า ทำให้เราพบในเรื่องของทั้งสองฝ่ายได้นะคะ
ได้ทั้งทั้งสองฝ่ายเลยนะนะก็คือไม่ไม่ได้มีใครเยอะเยอะเยอะกว่ากันมากอาจจะผู้หญิงเยอะหน่อยเพราะว่ามีหลายจุดที่จะเป็นปัจจัยได้ตั้งแต่รังไข่ท่อนำไข่มดลูกเนื้องอกต่างๆอะไรเงี้ยก็เกิดได้นะคะแต่ของผู้ชายก็คือถ้าผลิตให้ดีมีมีช่องทางออกมาได้โอเคก็ลำเลียงออกมาได้ก็จบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาพบแพทย์ที่คลินิกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า หลังจากที่เราซักประวัติตรวจร่างกายแล้วค่ะ เราก็จะแนะนำว่าคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะไปตรวจภายใน อ่า ตรวจประเมินในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกดูด้วยก่อนที่จะมีบุตร
อืม
เพราะว่าเราคงไม่อยากให้เราตั้งครรภ์ไปแล้วสุดท้ายเรามาเจอว่าเอ๊ะ
อืมอืม
เรามีเซลล์ปากมดลูกที่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นการตรวจที่ อ่า ทำได้ง่ายแล้วก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างครอบครอบคลุมแล้วก็ครบสำหรับฝ่ายหญิงก็คือการตรวจ
ค่ะ
อ่า คลื่นถี่ความเถี่ยง อ่า คลื่นเสียง
ค่ะ คลื่นความถี่
คลื่นความถี่สูงหรือว่าอัลตราซาวด์
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ อัลตราซาวนด์
อ่า ทางช่องคลอดค่ะอ่า
อาค่ะ
นะคะ ก็คือ อ่า เราก็จะตรวจประเมินดูสามารถที่จะเห็นได้ลักษณะของมดลูกรังไข่นะคะ
อา
แล้วก็อาจจะนับจำนวนฟองไข่เบื้องต้นได้ว่า อ่า เห็นว่ามีจำนวนฟองไข่มากน้อยแค่ไหนก็จะช่วยประเมินในเรื่องของจำนวนไข่ที่เหลืออยู่ได้นะคะ
อื ม อัลตราซาวนด์เหมือนเวลาเราดูเด็กใช่ไหมคะอาจารย์? อา
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการอัลตราซาวด์ทางช่องคลอด
อื
ก็จะเห็นได้ชัดเจน
ม
แล้วก็ แล้วก็ครอบคลุมมากกว่า
เห็นไข่เลยใช่ไหมคะอาจารย์?
ใช่ค่ะ เราก็จะสามารถเห็นรังไข่ แล้วก็ในรังไข่เนี่ยเราสามารถนับฟองไข่ได้ด้วยถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมาตรวจประเมินในช่วง
อืม โอ้
อ่า ประมาณวันที่ไม่เกินประมาณสัก สามถึงห้า วันแรกของประจำเดือน ก็สามารถที่จะนับฟองไข่ตั้งต้นได้
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ื
หรือว่าในเรื่องของการตรวจอัลตราซาวด์แล้วเห็น
ม
อ่า ในโพรงมดลูก แล้วก็สามารถที่จะประเมินในเรื่องของ เอ๊ะ มีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกหรือเปล่า หรือว่ามีเนื้องอก
ค่ะ
อ่า ในมดลูกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีความผิดปกติอื่นๆที่อาจจะพบในตัวมดลูกหรือว่าตัวรังไข่หรือเปล่า แล้วก็สามารถที่จะ อ่า บอกได้ค่ะ หรือว่าในกรณีที่ท่อนำไข่อุดตันเนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าท่อนำไข่เนี่ยจะเป็นอวัยวะที่มีขนาดเล็กมาก เราไม่สามารถที่จะเห็นได้จากการตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสาวๆคนไหนเนี่ยมีท่อนำไข่ที่อุดตัน
อืม
พอท่อตันเนี่ยมันก็จะมีสารคัดหลั่งหรือว่าน้ำต่างๆเนี่ยไปคั่งในท่อที่ตัน
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยื
ม
มันก็จะบวม แล้วมันก็จะสามารถตรวจเห็นได้จากการอัลตราซาวด์
อืมอืม
ก็เป็นอีกอันนึงที่เราสามารถที่จะตรวจประเมินได้เบื้องต้นค่ะ
อืม
ส่วนของคุณผู้ชายก็ถือว่าง่ายมากเลย เพราะว่าเราก็จะแนะนำว่า อ่า ให้นอกจากการซักประวัติตรวจร่างกายโดยทั่วๆไปแล้ว เราก็อาจจะให้ตรวจประเมินในเรื่องของคุณภาพน้ำอสุจิ อ่ะ ก็อาจจะไปเก็บน้ำอสุจิ
อืม
แล้วก็ อ่า ตรวจทางห้องปฏิบัติการ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือจะดูในเรื่องของความเข้มข้น
ค่ะ
ตัววิ่งการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ในเรื่องของรูปร่าง แล้วก็หลังจากนั้นพอเราได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว
อืม
ทั้งฝั่งผู้หญิง แล้วก็ฝั่งผู้ชาย เราก็จะถึงมาคุยกัน แล้วก็วางแผนในเรื่องของแนวทางการรักษาต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งพอตรวจแล้วปุ๊บ ไปทราบสาเหตุซึ่งก็อาจจะเป็นอื่น ๆ ใช่ค่ะ มีเนื้องอกท่อท่อตีบ
อ่าใช่
หรือคุ หรืออะไรอย่างงี้ ก็จะเริ่มรักษากันไปตามตามนั้น
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะ อย่าง อย่างของฝ่ายชายนี่จะรักษายังไงคะส่วนใหญ่?
อืม คือ อ่า ของผู้ชายเนี่ยก็จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่ามีความผิดปกติเล็กๆน้อยๆ อาจจะต้องบอกก่อนว่าการรักษาโดย โดยรวมนะคะ อาจจะแบ่งอยู่ขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
อ่า อันที่หนึ่ง อ่า เราจะอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เลยหรือไม่นะคะ
อ
หรือว่าอีกืแบบหนึ่งอย่างเช่นกรณีที่เราอาจจะเจอ
ม
อ่า ความผิดปกติเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น อ่า มีซิสที่รังไข่ มีเนื้องอก มีติ่งเนื้อ
ค่ะ
บางความผิดปกติเนี่ยหรือบางพยาธิสภาพอะค่ะเราสามารถที่จะให้การรักษาโดยการผ่าตัดแก้ไขได้อ่าเราอาจจะแนะนำให้ไปผ่าตัดแก้ไขก่อนแล้วถ้าเกิดพยาธิสภาพเหล่านั้นหายไปคนไข้อาจจะสามารถตั้งครรภ์เองได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยืเทคโนโลยีต่างๆช่วยเนี่ยค่ะแต่ว่าในบางกรณีที่อายุอาจจะมากแล้วหรือว่าอาจจะเป็นความผิดปกติที่ไม่สามารถที่จะผ่าตัดแก้ไขได้
อืมค่ะ ค่ะ อ ม อืม ค่ะ อา
ก็อาจจะเข้าข่ายที่จะต้องอาศัยหรือว่าพึ่งพาเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ช่วยประมาณนี้ค่ะ
อื ม
ซึ่งตัวเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราหลักๆก็จะมีอยู่สองวิธีนะคะอันแรกเลยเนี่ยก็คือการผสมเทียมหรือว่าการฉีดน้ำอสุจิเข้าสู่โพรงมดลูก
ค่ะ ผสมเทียมหรือการฉีดน้ำอสุจิเข้าสู่มดลูก
ใช่ ซึ่งคนไข้มีบุตรยากก็จะรู้จักกันในชื่อของการฉีดเชื้อหรือว่า ไอ ยู ไอประมาณนั้นก็คือ intrauterine insemination ก็คือฉีดเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูก
อา ค่ะ
ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นวิธีที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก็คือการปฏิสนธินอกร่างกายหรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วก็จะเป็นสอง step หลักๆที่ที่ณปัจจุบันเรามีให้การรักษาในเรื่องของภาวะมีบุตรยาก
อื ม อา เป็น เป็น สอง อันเป็นหลัก ๆ นะคะอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูอัน อันแรก อะ งั้นปัจจัยสมมุติว่าโรคอื่น ๆ ผ่าตัดได้ก็ผ่าตัดไป
ใช่ค่ะ
เป็นนู่นเป็นนี่ก็รักษากันไป
ใช่ ใช่ค่ะ
รักษาหายแล้วก็มาดู อะ มีเองได้ไหม อาจารย์ก็จะให้มีเองก่อน
ใช่ ใช่ถ้า
ถ้ามีเองได้ก็โอเค แต่ถ้ามีเองไม่ได้ก็เข้าสู่สเต็ปนี้แหละเรียกว่าใช้เทคโนโลยีการเจริญพันธุ์ใช่ไหมคะทางการแพทย์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อันแรกก็คือเป็นนิด ๆ หน่อย ๆ อาจารย์ก็จะให้ใช้วิธีการแรกก่อน
ใช่
คือการฉีดเชื้อ
ฉีดเชื้อ
ค่ะทีนี้การฉีดเชื้อนี่เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะปกติแล้วเนี่ยการฉีดเชื้อก็คือการอ่าฉีดตัวน้ำอสุจิเนาะเข้าสู่โพรงมดลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่อ่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะให้อ่าทางฝั่งของคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีการกินยากระตุ้นไข่หรือว่าอาจจะเป็นฉีดยากระตุ้นไข่ในบางรายนะคะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนไข้เนาะ
อืม ค่ะ
โดยที่โดยส่วนมากเนี่ยเป้าหมายเราอยากจะให้มีไข่โตเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบไม่เกินนี้เนาะเพราะว่าเราก็กลัวในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่จะเป็นครรภ์แฝดตามมานะคะแล้วก็หลังจากคุณผู้หญิงทานยาไปเราก็จะนัดมาตรวจอัลตราซาวด์นะคะพออัลตราซาวด์เสร็จถ้าเราเห็นแล้วว่ามีไข่ที่มีขนาดโตเหมาะสมนะคะเราก็จะมียาฉีดให้ไข่ตก
อื ม ค่ะ อืม อื
ก็จะเลียนแบบรอบธรรมชาติเลยที่จะมีไข่ตกนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนัดคุณผู้ชายมาเก็บน้ำเชื้อแล้วก็จะมาผ่านกระบวนการเตรียมน้ำเชื้อ
อืม
แล้วก็จะฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกค่ะก็วิธีนี้เนี่ยจะเห็นว่าขั้นตอนไม่ได้ซับซ้อนมากนักนะคะก็จะเป็นแค่ยากินแล้วก็นัดมาอัลตราซาวด์แล้วก็เก็บน้ำอสุจิแล้วก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะก็อาจจะเหมาะสำหรับ
อืม ค่ะ อืม
กรณีที่ฝ่ายหญิงยังมีอายุไม่ได้เยอะมากนักนะคะ หรือว่า
อืม
อ่า กลุ่มที่อย่างที่เราคุยกันก็คือมีบุตรยากโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะกรณีที่ฝ่ายชายมีความผิดปกติของน้ำเชื้อเพียงเล็กน้อย เพราะว่าถ้าผิดมากเกินไปก็อาจจะไม่สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ
อื ม อืม
เนาะอัตราความสำเร็จของการ อ่า ฉีดเชื้อหรือว่าการทำ ไอ ยู ไอ เนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามีไม่ได้สูงมากนักนะคะ
อา
ขึ้นอยู่กับอายุของฝ่ายหญิง แล้วก็คุณภาพของน้ำเชื้อหรือน้ำอสุจินะคะ
ค่ะ
โดยมากเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความสำเร็จที่จะตั้งครรภ์เนี่ยต่อการฉีดหนึ่งครั้ง
อืม อ๋อ น้อยมากเลยนะคะอาจารย์ เป็นเพราะว่าเขา
ใช่ค่ะ
เขามีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้คือจริง ๆ คือเกือบ เกือบเหมือน เกือบเหมือนการเลียนแบบธรรมชาติ แต่ว่าแค่
ใช่
จัดเวลานัดให้มาเจอกัน
นัดให้มา อ่า
แล้วของ ของผู้ชายเราต้องไปทำอะไรเพิ่มไหมคะ เอาน้ำออก เอาตัวเพิ่มขึ้นให้เข้มข้น
อาใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือเต็มที่แหละ
ใช่ค่ะ
เราคือช่วยอำนวยความสะดวกให้
ใช่ ใช่
ให้เต็มที่ แล้วให้แบบ อาจจะมีปริ ปกติอาจจะมีจำนวนเชื้อน้อย เราก็เอามารวมกันแล้วฉีดเยอะ
ใช่
ๆ เข้าไป อ๋อ
ใช่ค่ะ คืออย่างเช่นเราก็จะผ่านกระบวนการเตรียมน้ำอสุจิ ก็จะคัดเอาตัวตายออกไป
อา
ตัวไม่วิ่งออกไป
อา
ก็จะเหลือปริมาตรอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่ามีความเข้มข้นที่สูงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีคุณภาพดีๆ
แข็งแรง อื
ใช่ แล้วก็ฉีดเข้าไป
ม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะคะอาจารย์ นี่เพิ่งทราบ
ใช
ตอนแรกนึก่ว่า อา จะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ๆ
ไม่ อ๋อ เพราะว่าจริง
ๆใช่
ๆ เขามีปัญหาอยู่แล้วแหละ
ใช่
แต่ว่าก็คือใช้วิธีนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ใน ในเบื้องต้น แต่ว่าเปอร์เซ็นต์คือ
ใช่ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ใช่
อืม แล้วอันนี้ถามจริงค่ะ
อืม
พอฉีดไปแล้วเนี่ย ผ ผู้หญิงต้องแบบยังไงคะอาจารย์ นอนอยู่นิ่ง
อืม
ๆอะไรยังไง ขั้นตอนต้อง admit ไหม ยังไงคะ?
จริงๆไม่ได้ ไม่ได้แนะนำค่ะ คือโดยปกติเนี่ย อ่า หลังกา หลังจากการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปเนี่ย ก็อาจจะนอนพักหลังฉีดประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สามารถที่จะ อ่า ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ไม่ได้จำเป็นต้องนอนนิ่งอยู่ติดเตียงตลอดเวลา
ค่ะ ๆ
จะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ ก็คือสามารถใช้ชีวิตตามปกติเลยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประมาณสัก สอง สัปดาห์ ก็อาจจะมาตรวจประเมินดูซิว่าตั้งครรภ์หรือว่าสำเร็จหรือเปล่าประมาณนี้
อื ม นะคะ สเต็ปแรกอันเนี้ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอาจารย์น่าจะให้ทดลองสักครั้ง ครั้งหนึ่งไหมคะ แล้วค่อยข้ามไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์?
อ่า อาจจะต้องบอกว่าในกลุ่มที่มีความผิดปกติของน้ำเชื้อ ไม่ได้เยอะมาก หรือว่ากลุ่มที่มีบุตรยากโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอะค่ะ
ค่ะ
ตามคำแนะนำ อ่า เราอาจจะให้ลองวิธีการฉีดเชื้อเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
อ๋อ เดี๋ยวให้ ให้โอกาสอีก
ใช่
<chuckles> สามสี่
ใช่ค่ะ
ครั้ง โอเค
ใช่ ถ้าเกิดไม่สำเร็จเราก็อาจจะต้องมาคุยกันแล้วว่า เออ เราจะเปลี่ยนวิธีหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ก็คือน่าจะครบถ้วนสำหรับรายละเอียดของวิธีการที่หนึ่งนะคะอาจารย์ประมาณนี้
อืม ใช่ ค่ะ
ใครที่กำลังทำอยู่ก็จะได้ทราบว่า เออ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จประมาณนี้นะ แล้วก็โอกาสที่จะทำเนี่ยประมาณ สามสี่ ครั้ง แล้วก็ไม่ต้องระวังตัวอะไรพิเศษเลยใช่ไหมคะอาจารย์?
ใช่ค่ะ เอ่อ จริงๆเราก็อยากให้ระมัดระวังตัวตามทั่วไปอะค่ะ
อา
เหมือนกับว่า
ค่ะ
อะ ถ้าเราจะเข้าสู่กระบวนการรักษาอะไรเกี่ยวกับ อ่า การมีบุตรยากแล้ว เราก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของอาหารการกิน
อา
หรือว่า อ่า อย่างเช่นเราเพิ่งไปฉีดเชื้อมา เราก็อาจจะไม่ได้อยากให้ไปออกกำลังกายหนักๆ
อา
ไปกระโดดหรือไปอะไรประมาณนี้ใช่
ค่ะ อาไปแบบเข้ายะ
ค่ะ
เข้ายิมแบบว่าเข้าคลาสเต้นแรง
เออ อะไรอย่างงี้ค่ะ
ๆ อย่างเงี้ยไม่
ใช่ก็ก็อาจจะใช่ค่ะ
ไม่ควรก็พักผ่อน นอนเล่น ดูซีรีส์
ใช
ทำให้จิตใจให้สผ่องใส
่ ใช่ ใช
เน้นอะไรอย่างเงี้ยอาโอเค
่ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษมากคร่าวๆ
ใช่ค่ะ
แต่ที่มาสู่วิธีการที่สองแล้วที่
ที่สองค่ะ
น่าจะเป็นแบบ <tsk> เหมือนที่นิยมกันมากเลยตอนนี้ เพราะว่ามันเหมือนหลายๆ
เออใช่ค่ะ
หลาย ๆ เคส ก็คือต้องเข้าสู่กระบวนการนี้กัน แต่จริง ๆ คือเป็นเพราะว่าไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อันแรกก็ไม่ได้
ใช่
ช่วยอะไรไม่ได้ก็คืออันนี้
ใช่
อันนี้ความสำเร็จ ถามความสำเร็จก่อนค่ะอาจารย์
อาความสำเร็จก่อน ก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นอยู่กับอายุของฝ่ายผู้หญิงเป็นหลักเนี่ยค่ะ
อา
เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ย อย่างเช่นถ้าเราเข้าสู่กระบวนการที่สองแล้ว ก็คือการปฏิสนธินอกร่างกาย หรือว่าการทำ ไอ วี เอฟ เนาะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกปฏิสนธิแบบเป็น อ่า conventional ไอ วี เอฟ ธรรมดา หรือว่าเลือกการทำ อิกซี่ อิกซี่ ก็คือเป็นเหมือนการเลือกตัวอสุจิ แล้วก็ฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าถ้าเราข้ามมา step ที่สองเนี่ยจำนวนน้ำเชื้อที่เราต้องการเนี่ยไม่ได้เยอะมากละ เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นว่า อ่า การทำปฏิสนธินอกร่างกายเนี่ยขั้นตอนก็คือ อ่า ฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องมีการฉีดยากระตุ้นไข่
ค่ะ
เนาะนะคะ โดยปกติถ้ารอบธรรมชาติเนี่ยไข่จะโตแค่หนึ่งใบเนาะ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราจะทำการปฏิสนธินอกร่างกายหรือว่าการทำ ไอ วี เอฟ เนี่ยเราจะฉีดยาให้ไข่ของคุณผู้หญิงเนี่ยโตรอบละหลายๆใบนะคะ
อืม
หลังจากนั้นในระหว่างการฉีดยากระตุ้นไข่ก็อาจจะต้องมียาอีกตัวเพิ่มเข้ามาเพื่อป้องกันการไข่ตก ซึ่งมันอาจจะเป็นในรายละเอียดเนาะ เราอาจจะไม่ได้กล่าวถึงตรงนี้
อ๋อ ไม่ให้ตกนะ ให้ ให้ให้
ใช่
ให้ ให้โตเฉย
ใช่ค่ะ
ๆ กระตุ้นก่อน
เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดมันโตหลายๆใบพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกไปก่อน
อ๋อ
ก่อนที่เราจะเก็บออกมาออกนอกร่างกาย แล้วก็เลยจะอาจจะมียาอีกตัวเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
ป้องกันการไข่ตกก็ฉีดคู่กันไป
ค่ะ
ในระหว่างนั้นคุณหมอก็จะนัดมาตรวจอัลตราซาวด์เป็นระยะระยะ เพื่อที่จะติดตามขนาดของเซลล์ไข่ เอ่อ ขนาดของฟองไข่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อไหร่ที่ไข่มีขนาดที่เหมาะสมเนาะ โดยขนาดที่เหมาะสมเนี่ยเราคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด มิลลิเมตร ถึงประมาณ
อื
ยี่สิบมิลลิเมตรนะคะ
ม ค่ะ
อ่า เราก็จะมีอาการฉีดยาให้ไข่ตก พอฉีดยาให้ไข่ตกเสร็จแล้ว แทนที่เราจะไปฉีดเชื้อหรืออะไร เราก็จะเก็บไข่ออกมานอกร่างกาย
ค่ะ
มาใส่ไว้ในจานทดลอง
อืม
หรือว่าในหลอดทดลอง แล้วเราก็จะเอามาปฏิสนธิกับน้ำเชื้อของคุณสามีหรือคุณผู้ชาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าต่อให้คุณผู้หญิงจะไข่เยอะแค่ไหนเนี่ย จำนวนไข่ที่เราเก็บออกมาได้ค่ะ มันก็อาจจะประมาณอยู่ที่ สิบ ฟอง ยี่สิบฟอง
อืม
สามสิบ ฟอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเยอะมากเป็นหลักล้านแหละ
อื
เราอาจจะขอให้คุณผู้ชายเนี่ยหลั่งเชื้อออกมาได้
ม ๆ ๆ
เราก็สามารถที่จะพอคัดตัวที่
เลือกอา
อ่าดีๆ คุณภาพดีๆ วิ่งดีๆ รูปร่างปกติเนี่ยมาปฏิสนธิให้ได้นะคะหลังจากปฏิสนธิเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็จะมีการเลี้ยงตัวอ่อนในตู้เลี้ยงตัวอ่อนนะคะ
ค่ะ มี ค มี มีปัญ มีปัญหาสเต็ปนี้ไหมคะอาจารย์ เช่น ผสมแล้วไม่ได้
อ่ามีเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ โดยปกติเนี่ยเมื่อก่อนเราจะยังไม่ได้มีวิธีที่เรียกว่า อิกซี่ ก็คือเป็นการปฏิสนธิธรรมดา
ค่ะ
คือเราจะเอาเซลล์ไข่ มาวางรวมกับน้ำเชื้ออสุจิแล้วก็ปล่อยให้เขาปฏิสนธิกันเองมันก็จะมีโอกาสอย่างที่คุณหมอพูดเลยก็คือ
ค่ะ อา ค่ะ
อ่าปฏิสนธิล้มเหลวก็คือมันไม่ปฏิสนธิกัน
อื ม
หลังๆก็เลยมี อิกซี่เข้ามาช่วยอิกซี่ก็คือเลือกน้ำตัวอสุจิที่ดีแล้วก็จิ้มเข้าไปในเซลล์ไข่เลยก็จะทำให้ช่วยลดปัญหาในเรื่องของการปฏิสนธิล้มเหลวลงไปได้นะคะแล้วก็จำนวนเชื้อก็อาจจะไม่ได้ต้องใช้เยอะก็อาจจะเหมาะกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ยมีปัญหาเชื้ออสุจิที่ผิดปกติอย่างรุนแรงหรือว่าเชื้อน้อยมากๆเลย
ค่ะอ๋อ ค่ะ อืม อา ค่ะ อื ม อืมก็คือเอามาผสมปุ๊บ
นะคะ
ก็จะได้ตัวอ่อนเลย อาแล้วก็ทำไงต่อคะ
ใช่
จะเลี้ยง
แล้วก็ใช่ค่ะหลังจากเราได้ตัวอ่อนแล้วเราก็จะเลี้ยงตัวอ่อนในตู้เลี้ยงตัวอ่อนนะคะก็จะเลี้ยงโดยส่วนมากเนี่ยเราอยากจะเลี้ยงตัวอ่อนให้จนถึงระยะเวลาตัวอ่อนเนี่ยประมาณวันที่สามหรือว่าวันที่ห้า
ค่ะ อื
นะคะถ้าเป็นไปได้เราอยากให้ถึงวันที่ห้าอยู่แล้วหรือว่าระยะ
ม ค่ะ
blastocyst เนาะเพราะว่าเราเชื่อว่าจะมีโอกาสความสำเร็จในการย้ายกลับเนี่ยเข้าไปเนี่ยเรามีโอกาสท้องเนี่ยสูงที่สุด
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่เราเลี้ยงไว้ละพอถึง day ห้าแล้วถ้าสมมติคนไข้มีตัวอ่อนเยอะอย่างเงี้ยค่ะมีหลายตัวเราอาจจะอ่ะ
ค่ะ
ฟรีซแช่แข็งเก็บไว้ก่อนแล้วก็มาทยอยใส่ทีละหนึ่งตัวประมาณนี้ค่ะแล้วก็รอลุ้นดูว่าอ่ะผลการตั้งครรภ์เป็นยังไงก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆของอ่าในเรื่องของการปฏิสนธินอกร่างกายก็เหมือนเดิมค่ะหลังจากที่เราย้ายกลับตัวอ่อนไปละ
อ๋อ อืม ค่ะ
เข้าสู่โพรงมดลูกก็อาจจะตรวจดูผลการตั้งครรภ์อาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบสอง วันหลังจากย้ายตัวอ่อนขึ้นอยู่กับระยะตัวอ่อนว่าเราย้ายกลับตอนวันไหน
อืม ค่ะ กระบวนการทั้งหมดที่คุณหมอบอกมาเนี่ย ไม่ มีขั้น เหมือนขั้นตอนมันต้องแบบเป็นเหมือนเป็นผ่าตัด หรืออะไรไหมคะอาจารย์ ที่ต้องแบบอยู่โรงพยาบาล หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือขั้นตอนในเรื่องของอ่าการกระตุ้นไข่หรือว่าการฉีดยากระตุ้นไข่อย่างเงี้ยค่ะ
เก็บไข่ ค่ะ
คืออาจจะต้องมาโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาอัลตราซาวด์ดูไข่เนาะแล้วก็มียาฉีดซึ่งเอาสามารถเอาไปฉีดที่บ้านได้
ค่ะๆค่ะ
ขั้นตอนที่อาจจะต้องมาทำที่โรงพยาบาลก็คือในเรื่องของการเก็บไข่นะคะ
ค่ะ
ก็เก็บไข่เนี่ยจะทำในห้องเหมือนห้องผ่าตัดเล็กอย่างเงี้ยค่ะอ่าที่เชื่อมอยู่กับห้องอ่าปฏิบัติการเนาะเพื่อที่จะดูเซลล์ไข่ได้เลยนะคะอันเนี้ยในระหว่างการเก็บไข่เนี่ยก็อาจจะมีการฉีดยาแก้ปวดให้ในระหว่างเก็บเพราะไม่งั้นก็จะเจ็บ
อืม ค่ะ ต้องมีแผลผ่าตัดไหมคะ?
อ่าไม่ไม่ได้มีแผลผ่าตัดเพราะว่าเราเก็บทางช่องคลอด
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในบางสถานพยาบาลเนี่ยก็อาจจะมีคุณหมอดมยามาช่วยในเรื่องของทำให้หลับตอนที่เราเก็บไข่ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะๆ ได้เหมือนกันอืม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็นี่คือเกณฑ์ ก เลยกระบวนการคือเก็บไข่
ใช่ค่ะ
แล้วฝังล่ะคะ ฉีดฝัง
อ่า ตอนที่เราย้ายกลับตัวอ่อนนะคะก็คือหลังจากที่เราได้ตัวอ่อนที่มีคุณภาพแล้ว
เอาย้ายกลับค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะมาเตรียมในเรื่องของเตรียมเยื่อบุโพรงมดลูกให้เหมาะสมในการย้ายกลับตัวอ่อนนะคะแล้วก็ถ้าเราเตรียมทุกอย่างและเหมาะสมเนาะเราก็จะเลือกตัวอ่อนมาหนึ่งตัวที่มีคุณภาพดีเนาะแล้วก็ย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกก็จะผ่านเป็นหลอดพลาสติกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะขั้นตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องหลับเนาะเพราะว่าไม่เจ็บก็คือเหมือนขึ้นขาอย่างเหมือนเราตรวจภายในอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมอก็จะใส่เครื่องมือเป็นพลาสติกเล็กๆเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วก็วางตัวอ่อนเข้าไปประมาณนั้น
ค่ะ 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 ๆ ค่ะ ค่ะ แล้วต้องนอนนิ่ง ๆ ไหมคะอาจารย์?
อ่าอันนี้ก็หลายๆคนก็แบบต้องนอนนิ่งๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงไหมหรือว่ามีคนไข้บางคนนะคะเอารถพยาบาลมารับกลับบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ อาไม่ขยับเลย
ใช่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นโดยปกติเนี่ยืเราเชื่อว่าถ้าอยากนอนพักก็อาจจะนอนพักหลังย้ายกลับอาจจะสักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงไม่ได้แตกต่างกัน
อ ม อืม
แล้วก็ มีการศึกษาของต่างประเทศนะคะที่บอกว่าเออลุกเลยกับนอนสองชั่วโมงสามสิบนาทีแตกต่างกันไหมก็คือผลอัตราความสำเร็จเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้แนะนำว่าจะต้องนอนติดเตียงตลอดเวลาก็เหมือนเดิมค่ะก็คืออาจจะระมัดระวังในเรื่องของ
อืม
activity บางอย่างที่อาจจะกระทบกระแทกหรือว่ารุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องนอนติดเตียงตลอดเวลาอาจจะเพิ่มความเครียดมากขึ้นเวลาเราไปนอนติดเตียงตลอดเวลา
อืม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็ ส่วนใหญ่เวลาฝัง เงี้ย มักจะสำเร็จไหมคะอาจารย์?
อ่าพูดถึงความสำเร็จเนาะเมื่อกี้เราข้ามไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะความสำเร็จเนี่ยมันเดิมขึ้นอยู่กับอายุฝ่ายหญิงนะคะโดยส่วนมากถ้าอายุน้อยกว่าสามสิบห้าปีโอกาสสำเร็จต่อการย้ายกลับตัวอ่อนหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก
อา
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ
ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ื
ถ้าเกิดอายุมากกว่านั้นอย่างเช่นอาจจะขึ้นไปถึงสามสิบห้าปีหรือสี่สิบปีแล้วโอกาสก็จะลดลง
ม อืม
อันนี้จะเป็นกรณีที่เราย้ายกลับตัวอ่อนโดยที่ไม่ได้ตรวจโครโมโซมของตัวอ่อน
โดยไม่ได้ตรวจโครโมโซมอืม
นะคะ ใช่แต่ถ้าเกิดในบางกรณีที่เราเช็คโครโมโซมก่อนแล้วแล้วเราย้ายกลับตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติเนี่ยอัตราการตั้งครรภ์ก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมซึ่งอาจจะเช็ก
อืม
เช็กหรือไม่เช็กนี่ยังไงคะอาจารย์มีเกณฑ์
อ๋อจริงๆตามคำแนะนำเนี่ยเราก็จะมีข้อบ่งชี้นะคะว่าคู่สมรสท่านไหนหรืออ่าที่สมควรที่จะอ่าตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อนเนาะเราก็อาจจะไม่ได้อยากให้ตรวจในทุกๆคนอย่างเช่นบางคนอายุน้อยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะยังไม่ได้มีความจำเป็นก็อาจจะให้ตรวจในกรณีที่คุณผู้หญิงอายุมากกว่าสามสิบห้าปีใช่หรือว่ามีโรคอ่าผิดปกติทางพันธุกรรมในครอบครัวนะคะห
อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ ค่ะคุณแม่อายุมากกว่าสามห้า อา
รือว่ามีประวัติเช่นมีการแท้งมาละหลายครั้งหรือว่าทำเด็กหลอดแก้วนี่แหละทำ
อืม
ไอ วี เอฟ มาละหลายครั้งใส่ตัวอ่อนมาหลายครั้งแล้วไม่ประไม่ประสบความสำเร็จสักทีแล้วก็อาจจะอ่ะอันนี้เป็นข้อบ่งชี้ว่าเราสามารถที่จะตรวจได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วกี่ครั้งคะอาจารย์ที่อาจารย์อนุญาตให้ทำอันนี้ แล้วทำไปเรื่อย ๆ อะค่ะ อาจารย์มีเกณฑ์ว่าไม่เกินกี่ครั้งถึงจะให้ทำ ทำใจ
อ๋อการทำเด็กหลอดแก้วใช่ไหมคะคือจริงๆณปัจจุบันนะคะในบริบทของประเทศไทยเนาะในเรื่องของการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากเนี่ยเรายังไม่สามารถเบิกจ่ายอะไรได้เพราะฉะนั้น
<chuckles> ใช่ค่ะ อา
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยค่ะมันมันมันจะตกอยู่ที่คนไข้เป็นหลักเนาะ
ค่ะ ๆ
ก็อาจจะมี limit ด้วยหลายๆอย่างคือถ้าเราไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาเนี่ยเราอาจจะทำไปได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอมันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำเด็กหลอดแก้วขึ้นมาเนี่ยค่ะมันก็อาจจะเป็นอ่า
ค่ะๆ อา เป็นลิมิตของในใจของแต่ละครอบครัวแล้วล่ะ
ใช่ใช่ว่าอ่าเรารับได้เราไหวแค่ไหนเออใช่ประมาณนี้
กี่ครั้งพอ อา คือเป็นลิมิตที่เกิดขึ้นใน ในแต่ละครอบครัว
ใช่
เพราะว่ายังเบิกไม่ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเด็กหลอดแก้ว อ่า เหมือนกับก็เท่าที่ ที่ผ่านมาก็คือจะสมบูรณ์แข็งแรงเลือกเพศได้อะไรได้ก็คืออย่างนั้นได้เหมือนกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อาจจะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการเลือกเพศเนี่ยตามกฎหมายประเทศไทยเนี่ยเรา
อ๋อ
เราเราไม่อนุญาตให้เลือกเพศใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนการแบบอ่ะเราคัดเลือกตัวอ่อนเราอยากได้ตัวนี้ตัวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องบอกว่าเราไม่สามารถทำได้ณปัจจุบัน
อ๋อ อาๆๆ อ๋อโอ้
อืม
นี่เป็นอีกความรู้เลยนะคะว่าเหมือนกับการรับรู้ใน ใน ใน ในประชาชนทั่วไปยังแบบ อุ๊ย แบบเลือกเพศได้
อาใช่ค่ะเพราะว่า
อย่างงั้นอย่างงี้
อ่า
แฝดได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ในในในบางในบางในบางสื่อที่ออกไปอาจจะต้องบอกว่าก็จะมีการโปรโมตว่าเออเราสามารถเลือกได้นะหรือว่าเป็นฝาแฝดหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ๆ ใช่ค่ะ ค่ะๆ อา
จริงๆแล้วเนี่ยอ่าเราจะต้องบอกว่า goal ที่ที่เราต้องการที่สุดเนี่ยในการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่าการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากค่ะคือเราต้องการให้คู่สมรสเนี่ยมีตั้งครรภ์มีเด็กหนึ่งคนกลับบ้านไปที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงโดยที่เราอาจจะไม่ได้อยากให้แบบอ้าวเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือว่าจะต้องเป็นท้องแฝดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ตามกฎหมายใช่ไหมคะอือฮึ ค่ะ ค่ะมีทายา ท อา ค่ะ อืม
เป้าหมายของเราก็คือแค่อยากให้มีแบบ single healthy baby กลับบ้านประมาณนี้
ค่ะ ก็คือมีการเป็นการรักษา
ใช
นะ ภาวะการมีบุตรยาก
่
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายยังไม่ได้สามารถที่จะ
ใช
ให้ ให้ระบุหรืองี้งั้นได้อา
่ ใช
โอ้ นี่เป็นความรู้ค่ะอาจารย์ที่เราสามารถที่จะเหมือนกับ
่ ใช่ค่ะ
โอ้ ได้อัปเดต โอ้ ดีมากเลยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
เออกฎหมายเขาเป็นแบบนี้นะ อย่างงี้นะอา
อืม
นะคะ ซึ่งแน่นอนตอนนี้ถ้าใครทำอยู่แล้วก็อยากจะอวยพรให้ทุกคน่
ใช
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช
ใดๆก็ตามก็คือการดูแลสุขภาพก่อน
่
ก่อนตั้งครรภ์ใช่ไหมคะอาจารย์ การมีสุขภาพดีเพื่อจะพร้อมตั้งครรภ์ได้อาจารย์มีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมคะในการดูแลสุขภาพ
อืม อ๋อ โอเคค่ะก็อ่าปกติแล้วนะคะถ้าเกิดสมมุติสาวๆหรือว่าคู่สมรสท่านไหนเนี่ยอยากต้องการที่จะมีบุตรแล้วเราก็อาจจะมีแนะนำว่าควรที่จะทานพวกวิตามินเช่นตัว
ค่ะ
folic acid นะคะอย่างน้อยเนี่ยก็ขนาดอาจจะเป็นสี่ร้อยไมโครกรัมนะคะนานประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนก่อนที่จะมีบุตรนะคะก็จะสามารถป้องกันความผิดปกติต่างๆของทารกที่จะเกิดขึ้นมาได้นะคะส่วนอื่นๆก็อาจจะเป็นการดูแลรักษาสุขภาพโดยรวมนะคะเช่นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะคะก็อาจจะเน้นอาหารสุกสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยนะคะอาหารพวกหมักดองหรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่าอาหารไม่สุกอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะอยากให้งดเว้นในช่วงที่เราอาจเริ่มเข้าสู่กระบวนการรักษามีบุตรยากหรือว่าในเรื่องของการเตรียมตัวที่จะมีบุตรนะคะส่วนแอลกอฮอล์ก็ถ้าเรียกหลีกเลี่ยงได้ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะชากาแฟถ้าสมมุติว่าเราหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้าติดมากเลยก็อาจจะแนะนำว่าทานไม่เกินประมาณหนึ่งแก้วต่อวันนะคะแล้วก็ความเครียดก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะก็อาจจะต้องลดในเรื่องของสเตรสหรือว่าความเครียดต่างๆลงด้วยนะคะก็น่าจะประมาณเท่านี้ซึ่งเป็นการดูแลในเรื่องของสุขภาพโดยรวม
ค่ะ โอ้ เรียกว่าครบถ้วนนะคะ เรื่องของการรักษาแล้วรวมถึงวิธีการที่จะป้องกัน แล้วก็นี่แหละสิ่งที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพดีและพร้อมที่จะมีทายาทได้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่สละเวลาให้เราถึงสองตอนด้วยกันค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันนะคะ เรียกว่าในสองตอนนี้ครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องการของภาวะการมีบุตรยากนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาสงสัยอะไรอยู่เนี่ยก็สามารถไปปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ เดี๋ยวว่าสามารถกลับมาติดตามชมในรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะ รับชมทางโซเชียลมีเดียค่ะ True ไอ ดี Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังมีนะคะสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคไตสั้นๆมาฝากกันยังไงฝากติดตามด้วยวันนี้จุ๊บจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันผู้ปกครองส่วนใหญ่จะไม่มีเวลาเตรียมอาหารให้กับบุตรหลาน ก็จะต้องพึ่งพาในเรื่องของการซื้ออาหาร อาจจะเป็นรูปของอาหารแช่แข็งหรืออาหารที่ทำสำเร็จแล้ว อาหารเหล่านี้เรียกว่าฟาสต์ฟู้ด ขณะที่ฟาสต์ฟู้ดเหล่านี้นำไปสู่ภาวะอ้วน ซึ่งภาวะอ้วนจะนำไปสู่เรื่องของโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคความดันเลือดสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโรคไต ดังนั้นผู้ปกครองจึงควรมีวิจารณญาณในการเตรียมอาหารให้กับลูกหลาน
เนื่องในโอกาสครบรอบร้อยปีประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จึงขอเชิญชวนชาวไทยถวายกุศลด้วยการบริจาคไตหรือบริจาคทุนทรัพย์ผู้สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามข้างล่างนี้